ก็เป็นเพื่อนเฉยๆอะ
ตกเป็นประเด็นใหญ่นะคะ หลังจากนักแสดงสาวมินดา มีทรัพย์สิน ถูกพุ่งเป้าเป็นมือที่สามกับข่าวการเลิกราของนักร้องลูกทุ่ง เจ้าของฉายากระรอกน้อย อ๊อฟ ศุภณัฐ กับสาวธัญญ่า อาร์สยาม ซึ่งมินดาก็ยืนยันไม่ใช่มือที่สามแน่นอน ความสัมพันธ์กับอ๊อฟเป็นแค่พี่น้องกัน ล่าสุดสาวมินดาปล่อยคลิปลงโซเชียลนะคะ ก็คืออ๊อฟ ศุภณัฐเนี่ยทำเซอร์ไพรส์มอบดอกไม้ แล้วก็ของขวัญเป็นสร้อยข้อมือ พร้อมสวมให้ริมแม่น้ำท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติก งานนี้ชาวเน็ตถล่มคอมเมนต์ถามกันใหญ่เลย อย่างเช่น สัมภาษณ์วันนั้นกับเหตุการณ์วันนี้ อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นา ยังจำคำสัมภาษณ์ครั้งนั้นอยู่ได้เลย แต่งานนี้ก็มีคดีพลิกค่ะ เมื่อสาวมินดาได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความลง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่า แค่ละครฉากหนึ่งไม่ต้องอินนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Inside ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆเลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ